เราต้องการจะสื่อสารให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศว่า นโยบายเกษตรเพื่อพลังงานสร้างเศรษฐกิจใหม่นั้นสำคัญจริงๆถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องเข้ามาร่วมกับพี่น้องประชาชนหยุดทุนผูกขาดให้ได้มิฉะนั้นพี่น้องจะยากลำบากตลอดไป เนื่องจากว่าค่าไฟฟ้าจะเป็นต้นทุนของสินค้าและบริการทุกชนิดและสร้างความลำบากให้กับพี่น้องประชาชนไทยภักดีจึงเป็นทางออกทางเลือกที่จะเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรามาช่วยกันพี่น้องโลกกำลังต่อต้านฟอสซิลพลังงานของประเทศต้องก้าวข้ามฟอสซิลเพื่อไปสู่พลังงานสะอาดแต่ทุนผูกขาดทุนสามัญร่วมมือกับนักการเมืองพยายามดึงทิศทางพลังงานสะอาดไปในทิศทางที่ไม่ใช่จุดแข็งของประเทศไทยผลของโครงการนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย 5 ด้านครับด้าน 1 ไฟฟ้าจะค่อยๆราคาถูกลงเหลือเพียงหน่วยละ 2.50 บาทซึ่งเป็นด้านของพลังงานแก๊สหุงต้มราคาถูกลงเหลือเพียงถังละ225 บาทปุ๋ยยูเรียราคาถูกลงเหลือเพียงกระสอบละ750 บาทและให้พี่น้องได้เข้าใจและภูมิใจว่าทุกอย่างทิศทางของประเทศไทยจะนำไปสู่พลังงานสะอาดที่เป็นจุดแข็งนั่นคือพืชพลังงานที่เรียกว่าเนเปียการเปลี่ยนแปลงด้านที่2ก็คือเรื่องการเกษตรเราให้หลักประกันกำไรให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไร่ 10,000 ถึง 14,000 บาท ต่อไร่ต่อปี ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการจะสามารถปลดหนี้ได้ภายใน 3 ปี ประเด็นที่ 3 เป็นประเด็นที่สำคัญมากคือประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนี่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่โดยที่ไม่ต้องใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนแม้แต่บาทเดียวประเด็นที่ 4 นั่นคือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเรายืนยันนะครับว่าภายใต้นโยบายเกษตรพลังงานหรือเกษตรเพื่อพลังงานนี้ Zero Waste หรือทุกอย่างเป็นศูนย์ในแง่ของผลเสียและไม่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และประเด็นสุดท้ายที่จะสร้างผลกระทบต่อประเทศไทยนั่นคือปัญหาทางด้านสังคมนี่จะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำครั้งใหญ่เพราะว่าเม็ดเงินจะไหลลงสู่พี่น้องเกษตรกรโดยตรงครับพี่น้องถ้าสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรทุกอย่างก็จะดีขึ้นนำมาซึ่งความอบอุ่นในครอบครัวร่วมมือกับไทยภักดีครับพี่น้องหยุดทุนผูกขาดต่อสู้กับนักการเมืองโกงชาติ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี